หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ นี่เดี๋ยวมาดูเมนูทางร้านก่อนนี่อันนี้เป็นเมนูส้มตำนะ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ นี่ แล้วก็มาดูวัตถุดิบทางร้านนี่
ใช่อีกความนึงอย่าไปดูมันดีด้วยนะ
อะไรนะ
แม่บอกหมูดี
หมูไหม
หมูไหม
<laughs> น้องเบนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเหลือถุงใช่ไหมลูก
นี่โอ้โหตอนนี้บิลเต็มหลักแล้ว โหดูบิลเดียวสั่งสี่ห้าเมนูเลยนะนี่นะ นี่เมื่อกี้ได้ยินอะไรไม่ไหม้น้องเบส
ไม่บอกค่ะ
ฮะ อะไรไหม้
หมูไหม
หมูไหม้
อืมคนเดียวค่ะวันนี้ไม่ทัน
<laughs> อ๋อยุ่งจัดจนหมูไหม้
อืม อันนี้อย่างที่เขาเราก็น้องเบนหาแล้วก็มียำมาม่าไม่เผ็ดแยกน้ำเลยถ้าเขาไม่อยู่อะลูกแยกน้ำยำให้น้องเบนเลย
นี่ เดี๋ยวจะถามกันว่าเสื้อขาวคือใครนะเจ้าของร้านในอนาคตนะครับ นี่ นะเจ้าของร้านในอนาคตคนต่อไปนะคนนี้นะ
พี่คะได้แล้วค่ะ ใช่ลูก
ด้านนี้เลยครับ อันนี้เป็นยำเลยเหรอน้องเบน
เออยำมาม่าค่ะแยกน้ำ
มาม่าแยกน้ำ
ร้อยสี่สิบบาทค่ะ น้องจ๋าอันนี้มาม่าแยกน้ำนะคะ
วันนี้ขายดีจนหมูไหม้ <laughs> อบหมูจนไหม้ วันนี้ผู้ช่วยไปมาอีก
ผู้ช่วยไม่มาทิ้งกลางคัน
ฮะ
ทิ้งกลางคัน
โดนทิ้งกลางคันเลย นี่ เดี๋ยวให้ดูหมูไหม้ <laughs> ดูหมูไหม้ นี่
ไม่เชิงไหมค่ะแต่หนูหยอก
ไหม้หน่อยๆ <laughs> ถ้าอีกสักห้านาทีเป็นไงน้องเบส ไม่ต้องขาย
น้องแยกนะคะ แยกเลยลูกใส่ถุงถ้าลูกค้าไม่อยู่แยกใส่ถุงเลย
นี่
จดได้เลยนะคะ
เอาวันนี้ไข่ปลาไม่มีเหรอ
ดีค่ะแต่หนูยังไม่ได้นี่
ยังขึ้นไม่ทัน นี่เดี๋ยวดูปรุงน้ำยำ
อะไรลูก เอาอะไรใส่ไปไหนนะ ใส่นี่เลย
นี่อันนี้ถอดหลักนี้ไปแล้วนะไปอยู่หลักหลังนะครับ นี่หลักใหม่เริ่มมาอีกแล้ว
ได้ค่ะ อันนี้แยกน้ำนะเนาะ
หลักเก่าไม่ทันเสร็จหลักใหม่มาอีกแล้ว <laughs> น้องเบสตายแน่
ใช่ค่ะ
ฮะ ตั้งแต่เปิดร้านเลยเหรอวันนี้
ใช่หนูยังไม่ได้นั่งเลยถามแม่เลย
เหรอ
หนูเรียกแม่ให้มาช่วย
วันนี้ เอฟ ซี พี่หนุ่มมาอุดหนุนเหรอ
ใช่ค่ะ
มาอุดหนุนอะไรไปอ่ะ
ยำสามไข่ค่ะเขาไม่
โอ้ยำสามไข่
เขาไม่เคยทานเขาอยากลอง
อ๋อเขาดูคลิปไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเลยอยากลองทานเนาะ นะใคร เอฟ ซี ท่านใดนะที่มาตามมา ชิมร้านนี้นะก็ขอขอบคุณมากนะครับ นะ โห มะนาวก็คั้นกันไม่ทัน <laughs> อ่ะน้องเบส
ใช่ค่ะหนู
ยังไง มันเป็นยังไงวันนี้
แม่บังคับให้มาขายค่ะ
เหรอ
หนูจะหยุดแล้วแม่บังคับให้มาขาย
อ๋อแม่เปิ้ลบังคับ
ใช่
นี่โดนบังคับมาเลยเหรอ
ใช่
แล้วคนนี้มาได้ไงเจ้าของร้านคนนี้บังคับมาป่ะ
โดนเหมือนกัน
โดนบังคับมาเหมือนกัน <laughs> ฮะคนเนี้ยคนเนี้ย
น้องอันนี้แยกนะลูกแล้วใส่บิลไว้เดี๋ยวมาเอาแล้วก็ต่อยำรวมมิตรแยกน้ำยำเหมือนกันไม่เผ็ด
เฮ้ยต่อด้วยยำอะไรเอ่ย
ยำรวมค่ะ
ยำรวมมิตร
ดูเมนูก่อนได้นะคะจดได้เลยค่ะ วันนี้
นี่ยิ่งบินเยอะๆยิ่งรีบๆอย่างนี้บอกให้เลยนะ น้องเบสแบบโกยใส่ไม่ยั้ง <laughs> ใช่ไหมน้องเบส ดูดูเอา
ไม่รู้กำไรอยู่ตรงไหนแล้ว
ฮะกำไรก็อยู่ที่ข้อมือไง
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
แยกน้ำยำนะน้องเบน อืมยำรวมมิตรเฉยๆค่ะ ไม่เผ็ด
จดได้เลยนะครับนี่ลูกค้ามาก็ จดแบบนี้เลย นี่เป็นยำ
ยำรวมค่ะลูกค้าไม่อยู่ส่วนมากหนูจะแยกน้ำยำค่ะ
อ๋อถ้าลูกค้าไม่อยู่จะแยกน้ำยำไว้ให้เนาะ ปักที่หลักได้เลยนะครับ
อันนี้น้องใส่บิลให้แม่ทีนะลูกนะ แม่ถือไว้นี่นะ แล้วก็ต่อยำไข่แมงดา ยำรวมมิตรได้หรือยังหนู เออหนูแยกน้ำไปให้นะคะที่ไม่เผ็ด กำลังทำค่ะ
นี่วันนี้บอกให้เลยว่าวุ่นเลยนะ วุ่นเลยวุ่นจนหมูไหม้
หอยแครงหนูก็ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย
<laughs> ไข่ปลาก็ยังไม่ได้ขึ้น
ตรงนี้หนูไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ทันแล้วอันนี้เอาไม่ทันแล้วอันนี้เป็นยำ
ไข่แมงดาค่ะ
ไข่แมงดาโอ้โหแน่นมาก ลูกน้องยิ้มมาแล้ว
น้องปาย น้องปายน้องปายตีน้ำตาลให้หน่อย
น้ำตาลก็ยังไม่ได้ตี
ตีไปหน่อยนึงตีไม่ทัน
นี่วันนี้ตายแน่น้องเบสตายแน่
ก็แม่เลย นี่ของพี่เขาปะ ใช่ลูกยำรวมไม่เผ็ด เจ็ดสิบบาทค่ะ น้องปายพี่เบสตีไปหน่อยนึงแล้วนะ ยำไข่แมงดาค่ะของคุณหญิงค่ะพี่ราดไปเลยหรือแยก ราดไปแยกเนาะ น้องไข่แมงดาแยกค่ะ
สั่งอะไรไว้ครับ
มะอ่ายำมะม่วงกุ้งสดครับ
มะม่วงกุ้งสดไปยังหนู
ไปยังครับ
ต่อจากบินเนี่ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต่อตรงนี้
ของพี่ยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ
แยกครับแยก
ทานเผ็ดไหมคะ
ไม่ไม่ต้องเผ็ดมากนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ เป็นไงน้องเบส
มันดีค่ะ
<laughs>
อันนี้ของพี่เขานะ เนี่ยกำลังจ่ายแล้วก็ต่อด้วยมะม่วงกุ้งสดแยกน้ำเหมือนกันน้องเบน ส่งถ้วย
ต่อด้วยมะม่วงกุ้งสดแยกน้ำ
ใช่ค่ะ อันนี้แซลมอนเขาจ่ายตังค์แล้ว จ่ายร้อยเดียวค่ะพี่ขอบคุณนะคะ น้องไม่ต้องมั่ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
กุ้งสด เอานั้นน่ะแม่บอกมาหน่อยก็ได้ก็แม่บอกแล้ว แม่บอกแล้ว
ไม่เอาฝาแฝดอย่าเถียงกันฝาแฝด <laughs>
น้องเอามะม่วงลูก
ฝาแฝดเถียงกันแล้ว
ทำไปแล้ว
อุ้ย <laughs> เมื่อกี้โดนอะไร
หนูรีบ
โดนอะไร โดนเหล็กแทง โดนเหล็กปักมือ
ไม่เผ็ดมากเนาะ
นี่
อันนี้ของพี่ผู้ชายคุยโทรศัพท์อยู่ แล้วก็แซลมอนแยกน้ำน้องเอาถ้วยน้องเบสใบหนึ่ง
ต่อด้วยแซลมอนแยกน้ำแซลมอนก็จะชุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่
ไม่ได้แล้วก็ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ จ๋าแปดสิบค่ะ
โอนด้านนี้ครับ
น้องขอ ถ้วยหน่อยค่ะ ข้าวโพดค่ะ
ปักที่หลักได้เลยนะครับ
โอนแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะน้องใส่ข้าวโพดเลย
เอาน้ำก็เสร็จแล้วครับ น้ำฝากพ่อไหมเรื่องดียัง
นี่ก็จะเป็นน้ำยำของแซลมอน
ค่ะ
ปลาร้าไหมเอ่ย
ปลาร้าค่ะ
นี่ไปแล้วไปกันแบบไวๆเลยนะวันนี้นะ
น้องปายแง่หอยแครงให้หน่อย
เนี่ยหอยแครงให้หน่อยอีกแล้ว
มียำคอหมูย่างยำไข่
โอ้หลักใหม่มาอีกแล้วเต็มหลักอีกแล้ว นี่อันนี้เป็นยำคอหมูไหมเอ้ยคอหมูย่าง
ไม่ไหม้ค่ะ
<laughs> ไม่หน่อยๆไม่หน่อยๆ
อย่าไปเชื่อพี่หนุ่ม
<laughs>
มันเป็นสีสันทางร้าน อะไรลูกอันนั้น
แซลมอนปลาร้า
อันนั้นเดี๋ยวพี่เขามาไงที่เขาจ่ายตังค์น้องแล้วอ่ะ
วางไว้ก่อนลูก นี่ ไม่ขอบหน่อยๆนี่อร่อยนะจะบอกให้
ไม่เอาค่ะหนูตัดออก
เขาตัดออกใช่ไหม
ค่ะ
นี่ให้กันแบบนี้เลย
น้องเอาจานสีชมพูมาสองใบแล้วก็จานร้อยหนึ่งใบหนึ่งลูก
โหนี่ทานที่ร้านเนาะ
ค่ะ
เป็นยำคอหมูย่าง
กลมกลมดำใหญ่อ่ะ
มาม่ารวมมิตรไม่เผ็ดที่สั่งไว้นะ
เออหนูแยกน้ำไปให้นะคะเห็นยังไม่มา น้องเขามาเอายำมาม่าแล้วค่ะเจ็ดสิบค่ะ
นี่ยำคอหมูย่าง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไข่เยี่ยวม้า
อ๋อ พี่ต่อจากแน่เลยอันนี้บิลสุดท้ายแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ น้องสีชมพูอีกใบหนึ่งเป็นยำหมูแครงเอามะม่วงโรยสองอันเลย
นี่ยำคอหมูย่างมาแล้ว
โรยค่ะลูก
นี่เดี๋ยวดูยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ข้าวหมูย่างขายเท่าไหร่น้องเป็ด
แปดสิบค่ะ
นี่โอ้โหโรยเข้าไปจุกๆเลยหอมเจียวนี่นะ
น้องไปต่อแม่ที
นี่ไปแล้ว
มีข้าวเปล่าจาน
ต่อด้วยอะไรเอ่ย
ยำหอยแครงค่ะ
ยำหอยแครง ยังแกะไม่เสร็จเลย
ยังค่ะ
<laughs> นี่แกะไปขายไปเลยนะวันนี้นะ
ได้ค่ะ พี่เอาอะไร
เอายำเส้น
ค่ะ อีกสามบินนะพี่แป๊บหนึ่งนะหนูทำให้ค่ะเผ็ดไหม
กุ้ง ไม่ใส่พริก
ไม่พริกเลยผักเหรอคะ
ผักได้ ได้
ได้แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า พิเศษวุ้นเส้นนะ
ได้ค่ะ
ขอวุ้นเส้นเยอะหน่อย
ได้ค่ะ
นี่ยำหอยแครงมาแล้วหอยแครงขายเท่าไหร่นะน้องเวท
แปดสิบค่ะ
แปดสิบบาท นี่โหแกะกันแบบสดๆใหม่ๆเลย นี่หื
อะไรลูก
ม
แล้วก็ยำไข่แมง
ต่อด้วยยำไข่แมงดา
ได้ลูก
เดี๋ยวมาเอานะ
ได้ค่ะพี่ น้องบินหลักใหม่ดึงมาให้แม่เลย ไม่อยากได้ง่ายๆวางสิ ใช่ เออสีชมพูค่ะ
นี่เดี๋ยวดูไข่แมงดาใกล้ๆไข่แมงดา นี่รับประกันแน่นมาก อือหือ
น้องไข่เยี่ยวม้ามาให้แม่สองลูกลูก เออยำหอยนางรมด้วยเหรอ ใช่ใช่เดี๋ยวแม่ต่อตรงนี้ให้ไงอ่ะ
ต่อด้วยอะไรครับน้องเบสยำหอยนางรม นี่ให้ดูหอยก่อนให้ดูหอยน้องเบสวันนี้เป็นไง นี่
อะไรอ่ะ หอยนางรมอ่ะ ใส่จานไม่ใช่เหรอที่น้องบอกน้องเบสอ่ะ หอมเจียวโรยเลยนะ ฝาใต้ล่างเลยอ๋อฝาอยู่บนนั้นไงน้อง
น้องเบสบอกวันนี้ไม่มีอารมณ์คุยด้วยแล้ว นี่โหน่ากินมาก
โรย โรยหอมเจียวเลยลูก
ตามด้วยหอมเจียวจุกๆ
ใส่ไปเลยลูกเลย อันนี้ครบแล้วไม่ครบ
อือหือ นี่
พี่คะยำไข่เยี่ยวม้าแยกน้ำยำทานเผ็ดไหมคะ ค่ะใส่เป็นถุงหรือใส่เป็นถ้วยเลยคะ ค่ะน้องใส่ถุงนะลูกยำไข่เยี่ยวม้า
เดี๋ยวมาต่อด้วยยำไข่เยี่ยวม้า
น้องขอเอาถุงมาลูก ใส่ประกอบมา หยิบประกอบมา
ปักที่หลักได้เลยนะครับ
อะไรเยอะใส่มาโอเค ไม่กลัว แครอทอันนี้โรยจบ โอเคใส่ไปเลยลูกเยอะๆไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้ว
<laughs> บอกอะไรเยอะ
เราประชด พอแต่ฟุกอะ
ๆนี่อันนี้เป็นน้ำยำไข่เยี่ยวม้า
อันนี้พี่เขา พอหมดสองบินนี้มียำวุ้นเส้นของพี่คนนั้นเนาะกุ้งยำไหลบัวกุ้งสดเผ็ดน้อยค่ะพี่น้ำปลาร้าไหม ได้แล้วก็ใส่ขิงนะ ได้จ้า
เดี๋ยวเรามาปิดที่ยำอะไรนะน้องเบส
ไหลบัวค่ะ
ไหลบัวนะครับ นะปิดท้ายด้วยไหลบัวกุ้งสดเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหลบัวกุ้งสดน้ำปลาร้านะครับ เมนูนี้เท่าไหร่นะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบบาทครับ
อันนี้ของใครเออเนี่ยของพี่เสื้อขาวลูก สแกนด้านนี้เลยค่ะ
ด้านนี้เลยครับ
เออของลูกค้าเจ็ดสิบบาทค่ะน้อง น้องใส่ผักลูก แม่บอกแล้วลูก อร่อยไหม
นี่มาปิดท้ายที่เมนูนี้ ไหลบัว กุ้งสดน้ำปลาร้า
ขอบคุณนะคะ น้องอันนี้ใส่ถุงค่ะ
อืมอ่ะอ่าโอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะ ถ้ามาชลบุรีนะ เป็นร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะครับ ขายทุกวันนะ ปีใหม่ไม่หยุดนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ